สวัสดีค่ะ ฉาบที่เห็นถืออยู่เราจะเรียกว่าฉาบทองเหลืองลงหินนะคะ หน้ากว้าง 10 นิ้วค่ะ เสียงก็จะก้องกังวาน เดี๋ยวให้เทียบกับฉาบอีกประเภทหนึ่งเราจะเรียกว่าฉาบทองเหลือง เป็นทองเหลืองธรรมดานะคะ อันนี้หน้ากว้าง 10 นิ้วเท่ากัน เดี๋ยวมาฟังเสียงดู เสียงก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เสียงก็จะเป็นทุ้มๆ แต่ถ้าเป็นทองเหลืองแบบที่ลงหิน เสียงก็จะกังวานกว่า สนใจสั่งซื้อฉาบทุกชนิดนะคะ ชิงฉาบกลับมง กลองยาว สั่งซื้อได้ที่เบอร์ 085-1224104 ค่ะ